แทมแทมสวัสดีครับ พบกับพวกเราเจาะเกมนะครับ กับรายการเจาะกระแสนะครับ กับผมบิ๊กต้นเจาะเกมครับ เอาพูดดิ
กับผมสมใจเจาะเกมครับ แล้วก็โค้ชตังคมจ
นะครับเขาตั้งเจาะเกมนั่นเองนะครับ
คอมจอนี่ย่อมาจากอะไรครับ
คีมูจิ
อ่า
นะภาษาญี่ปุ่นอย่าอย่างนั้นเลยนะครับเยาวชนเยอะแยะนะ
คิมูจิ เออ
ก็ผู้ใหญ่ที่ดูอยู่ก็ช่วยดูบุตรหลานด้วยนะครับอันตรายนะ
อย่าให้เป็นแบบนี้นะครับ ระวัง
ช่วยดูกับหลาน
จริงๆต้องเตือนไว้หน่อยอย่าง ยายผมล่าสุดคานตกหิ้งพระดูสิ
อ่ะ เอ้าเป็นไรอ่ะ
อ้าววันนี้มีเรื่องอะไรมาคุย
อะไรวะ
เปิดมาก็จางเลยนะ
อะไรวะ
สวัสดีทุกท่านในหน้าไลฟ์แล้วกันนะครับ วันนี้อยู่กับพวกเรา3คนเหมือนเดิมนะครับนะ ก็โอ้โหก้มตะกี้นี่นะ เดี๋ยวต้องก้ม
เอาสว่างว่าไปนะผมว่าอย่างนี้ดีกว่าวันหลังนะครับตรงนี้ก็หนาวว่ะนะ
สว่างว่ามานะ
เอาออกบ้างยัง เอาออกยังเนี่ย
ค่าจัดหัว
เอาตรงนี้ไว้ข้างบนได้ไหม
จริงนี่สาขาย่อยโอ้โหคลาสสิกแล้วนะครับอ้าวไปต่อเลย
นะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันแล้วกันนะครับคร่าวๆแล้วก็จะเน้นไปทางด้านของคู่ของปีศาจแดงนะครับแล้วก็หงแดงนะครับ
ครับ อ่าฮะ
นะ
ก็ทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับโปรแกรมพรุ่งนี้ไหนดูหน่อยดูโปรแกรมหน่อยนะครับพรุ่งนี้เนี่ยพรีเมียร์ลีกทั้งหมดนะครับมีทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดนะครับในวันเสาร์เนี่ยแบ่งกันลงตัวมากนะครับ2วันนะ
ครับ
วันเสาร์มี8คู่
อ่าฮะ
วันอาทิตย์ก็ประมาณ 7-8 คู่
2คู่นะครับ
โอ้โห
ถือว่าสุดยอดนะครับการจัด
ความสมดุลอยู่ตรงไหนนะ
วันทำการแข่งขันของพรีเมียร์ลีก
ครับ
นะครับซึ่งในวันเสาร์เนี่ยนะครับก็จะมีคู่แรกครับ 6:30 นนะครับทุกท่านครับลอนดอนนะลอนดอนดาร์บี้นะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเจอกับเชลซี
อ่าฮะ อ่า
เสร็จอีกอะ
และทางด้านของแอสตันวิลล่านะครับเจอทางด้านของวูฟแฮมตันนะครับสิงห์พังงาเจอกับหมาป่า
นะ ครับ โอ้
นะครับส่วนอีกคู่หนึ่งครับทุกท่านครับเจ้าสัวฟูแล่มครับเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลนะ
ครับ
นะฮะ
ครับสาริกาดงนะครับแล้วก็เลสเตอร์
คุณวัชรพลนะโอ้โห
บอกอะไร
เชมโปลีเฉยนะ
<laughs>
ผ่านไหมเอมโปลีนะครับ
ว่ากันต่อ
แล้วก็คู่ต่อมาครับเป็นคู่ของเลสเตอร์นะครับจิ้งจอกสยามนะครับเจอกับเอฟเวอร์ตัน
ครับผม
นะครับแล้วก็ทางด้านของลิเวอร์พูลเจอกับบอร์นมัธนะครับเดี๋ยว
อ่า
ไม่มีอะไรผิดพลาด
ผมขออนุญาตแชร์ลงหมู่บ้านบ้านโป่งก่อนนะ
ได้ญาติโยมผมเต็มเลยอยากให้แม่เห็นว่าออกทีวี
ใช่ใช่นะครับ
นะครับแม่ก็บอกว่าอันตรายไหมลูก
แชร์ก่อนแชร์ก่อน อันตรายครับเป็นรายการข่าวนะครับฟุตบอลนะ
นะจ๊ะ
พูดต่อดิต่อจากเลสเตอร์คู่ไหนครับโค้ชตัง
ก็เป็นลิเวอร์พูลเจอบอร์นมัธนะ3 ทุ่มแล้วก็3
ครับ
ทุ่มเหมือนกันจะเป็นหน้าของเซาท์แฮมป์ตันครับเปิดบ้านต้อนรับอิปสวิชนะครับและ3 ทุ่มอีกนะสเปอร์
ครับผม
เจอเบรนท์ฟอร์ดครับและบิ๊กแมตช์เลยนะครับผู้คนเนี่ยคอยคาดหวังและคิดว่าพรุ่งนี้เจาะเกมของเราน่าจะ ร่วมดูคู่นี้กันนะครับมาดูฟุตบอลด้วยกันจะเป็นทางด้านของคริสตัลพาเลซนะครับผมก็เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อนรักของเรา
ครับผม ครับ โอ้โห ต้องบอกว่านัดที่แล้ว7-0นะ
ไปถล่มบาร์ลี่มา
เออโหมชิบเป่งเลยนะ
โม้นั่นแหละนะครับแล้วสกอร์ก็ตอกย้ำตัวเองนะครับในตอน
อ่า
5 ทุ่มครึ่งนะวันอาทิตย์มีอะไรครับบิ๊กต้น
ครับ วันอาทิตย์นะครับทางด้านเวลา2 ทุ่มนะครับไบรตันพบเจอกับทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ
โอ้โหเก่งๆนะเก่งทั้งสองทีม
เออ เก่งทั้ง2ทีมเลยนะครับแล้วก็มี4
นะครับ
ทุ่มครึ่งครับดาร์บี้แมตช์นะ
พลาดไม่ได้
แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับพบเจอกับทางด้านของอาร์เซนอลนะครับผม
บิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนนี้เลยก็คือจ่าฝูงเจอกับรองจ่าฝูง
อ่า
แต่เดี๋ยวตัดสินโทษมาซิตี้ก็สบายแล้วทีนี้ลิเวอร์พูลลุ้น4แชมป์นะ
เบื่อมากเลย
เบื่อซิตี้มากเลย
เบื่อพี่มากเลยนะยังพี่นะยังพี่
อุ้ย ลื่นสองแขนเลย
ไอ้เรื่องนั้นนี่ไม่ไหว
เห็นหัวล้านเลยนะโอ้ยซัดนะครับก็จะเน้นไปที่คู่ไหน
เดี๋ยวเราเน้นกันที่ด้านของคู่ใหญ่สุดของวันนั้นแล้วกันนะครับของวันเสาร์แล้วกันนะครับเป็นคู่ระหว่างทางเซาท์แฮมป์ตันอิปสวิชนะครับ
ใหญ่จัดเลย
ทีมงานขอภาพข้อมูลหน่อยครับคู่นี้
เขาไม่ได้เตรียมไว้เขาเตรียมลิเวอร์พูลไว้เตรียมลิเวอร์พูลกับแมนยู
อ๋อขอโทษที นะครับเป็นคู่ของลิเวอร์พูลเจอบอร์นมัธนะครับ
ครับผม
ก็อย่างที่บอกไปว่าบอกเบื้องต้นว่านะครับบอกเบื้องต้นว่านะครับ
3 ทุ่มตรง
ครับ
เป็นคู่ที่คนให้ความสนใจมากที่สุดในวันนี้
อ่า
ในแง่นั้นแล้วกันนะครับเป็นคู่ของหงแดงนะครับเจอกับ
นะ
บอร์นมัธ
คาดการผู้เล่นหน่อยวันนี้ 4-3-3 มา
เดอะเชอรี่
กุนซือนะอาร์เน่สล็อตครับ
อ่า
ผู้รักษาประตู ไอซอนเบเกอร์นะแต่ว่าเมื่อกี้ทางทีมงานแจ้งมาแล้วว่ามีบาดเจ็บกล้ามเนื้อเล็กน้อย
ครับ อาจจะต้องเช็คฟิต
ครับ ครับผม
แต่ก็เชื่อว่าถ้าเช็คฟิตเนี่ยผมว่าเลือกใช้ทางด้านของเคเลเฮอร์ดีกว่าไหม
ดีมือ 1.5 ของเรา
ใช่ครับ
นะครับทางด้านขวาเนี่ยมาโดยเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนอย่างที่บอกจองสัมปทานอยู่แล้วคนนี้นะครับ
ครับผม
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะเซนเตอร์คู่กันนะอิบราฮิมาโคนาเต้ลงคู่กับเวอร์จิลฟันไดครับกับตันทีมนะครับทางด้านซ้ายครับแอนดรูโรเบอร์สันนะพร้อมบุกนะครับผมตรงกลางเนี่ยวัน
อ่า
เหมือนเดิมคู่เดิมไหม
นี้มีทางด้านของ อาริสแมคคาลิเตอร์นะครับเคอร์ติสโจนนะ
อ๋อ แล้วทางด้านของอันนี้ไปไหน
หายเจ็บปุ๊บกลับมาเลยนะไอ้ห่าน
อันนี้หายไปไหนกำลังเบิกหายไปไหนเจ็บวะหรือว่าพัก
ไม่เจ็บหรอกยังงงอยู่นะเคอร์ติสโจนมาทำไม
เออ
นะครับแล้วก็หน้าก็เป็นไม่ใช่หน้าดิ
กองกลางตัวรุกตัวทำเกมนะครับก็เหมือนทางด้านอาร์เนสล็อตเนี่ยจะชอบใช้งานทางด้านของสปอตไซด์มากนะ
กลางอีกหนึ่งตัวกองกลางตัวรุก
ครับผม
กับการเล่นเป็น playmaker หมายเลข 10 นะครับ
โอ้โห ทั้งที่ใส่แต่ไม่ถูกใจเคอร์ติสโจนผมยัง move on ไม่ได้นะครับทำไมการเบิร์ดไม่ลง
อาจจะการเป็นเบิร์กก็ได้นะครับ
ขวาหน้าซ้ายนะก็ไล่มาเลยครับโมฮัมเหม็ดซาร่านะดาวินนูนเยสลงกลางหน้าเป้านะครับแล้วทางด้านซ้ายเป็นลุยดีอาร์ตนะที่ฟอร์มกำลังดี
แต่ อาจจะเป็นทางด้านของ
ครับ
เดียโกโชต้า
โกโจต้า
ครับผม
ชัวร์
เพราะว่าเขาชอบแล้วล่ะออกแนวชอบแล้วผมมองว่าสล็อตอ่ะ
นะครับ ในบ้านในกระแสที่เขาว่ากันเนี่ย <laughs> จะเป็นทางด้านของเดียโกโจต้าลงนะครับผมไปอ่านมานะ
อ่าฮะ
เขาอาจจะผมอาจจะชอบโจต้าไปแล้วเหมือนกันอาจจะชอบโจต้าไปแล้วอาจจะชอบสปอตไลน์ไปแล้วเพราะเลือกใช้ทุกเกมเลยเห็นไหมสปอตไลน์อ่ะ
ครับผม
นะครับอาจจะชอบในเรื่องของแผนแบบนี้ไปแล้ว
แล้วเคอร์ติสโจนมาไงเนี่ยวันนี้
พ่อเซ็งหายเจ็บปุ๊บมีชื่อเลยอะไรครับเนี่ย
อาจจะชอบอีกคนหรือเปล่าอาจจะอยากลองเพราะว่าเจอกับ
มันยังไม่หมดลูกรักอีกเหรอ
เจอต่อไปเป็นภาพอะไรครับ ทำไมบอลมัดเนี่ยผมบอลมัดเนี่ยก็มันไม่ได้แข็งอะไรผมว่าเจอกับการเจอกับบอลมัดในฤดูกาลนี้เพราะว่าบอลมัดเสียทางด้านของโดมินิกโซลันเก้ไปเนี่ยก็ถือว่าเสียขวัญพอสมควร
อืม เออใช่ใช่
ครับ
นะครับ
ตัวหลักเลย
ทางด้านของทางด้านบอลมัดนะครับเดอะเชอรี่นะครับก็ทางด้านของอันโดนีอิลาโอล่านะครับกุนซือเนี่ยนะครับก็จัดทัพมาในระบบ
จ้า
4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตู
อืม
อือฮึ
เป็นทางด้านของมูราล่าเนโตนะครับแล้วก็แม็กอารอนนะครับซาบานี่นะครับมาโกสเซเนซี่นะครับมิลอสเคเคสนะครับคู่กลางครับเป็นทางด้านของฟิลิปบิลลิงนะครับ
จ้า อืม
ครับ
แล้วก็ทางด้านของรอดเวลนะครับเดวิดบรูคนะครับและอาชิตตี้นะครับก็เป็นกลางรับแล้วก็เป็นกลางรุกเนาะนะครับและทางด้านของจัสตินเคเวิร์ดอีกคนหนึ่งยืนเป็นปีกนะครับกองหน้าตัวเป้าใช้เป็นทางด้านของอิโมนิสันนะครับที่เข้ามาแทนที่ของ
อ่า อืม
โดมินิกโซลันเก้นะครับ
น่าสนใจหลายคนนะแม็กอารอนเนี่ยมันเคยเก่งจนเกือบได้ย้ายนะแต่ว่าสุดท้ายก็อยู่ที่เดิม
มันแม็กอารอน
นะครับเดวิดบรูคก็
เนี่ยอยู่นอริชมาก่อน
นั่นแหละมันจะย้ายมันเก่งตอนนั้น
ใช่เก่งเราอยู่นอริชนะครับแล้วตัวเนี่ยก็อยากย้ายแหละนะครับพออยากย้ายเนี่ยนะครับ
อืม
นอริชไม่ปล่อยแต่ปล่อยแพง
ใช่ นะ
พอปล่อยแพงเนี่ยไม่มีใครเอานะครับสุดท้ายแล้วก็
เซตเดียวกับพวกท็อตแคมเบลนะ
drop จนได้มาเล่นอยู่กับบอลมัดนี่แหละครับ
เออ ว่านะครับเดวิดบรูคอีกตัวอันนี้หน้าปั้นเด็กคนนี้นะครับแต่นี่ก็คงสุดแล้วแหละได้เท่านี้แหละ
ครับจริงๆแล้วคู่นี้นะครับก็ก่อนเกมเนี่ยก็ใครก็มองว่าลิเวอร์พูลเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับในทุก
แน่นอน
อ่าฮะ
หน้าเสื่อทุกประตูทุกหน้าต่างทุกประมาณ นะเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับพูดกันตามตรงก็คือเหนือกว่าหมดนะครับ
ทุกขุมกำลัง
ครับผม
ใช่ครับแต่ว่าเกมวันนี้ก็มีเรื่องเราน่าสนใจอีกหนึ่งเรื่องครับทุกท่านครับคือฟอร์มของลิเวอร์พูลแล้วกันนะครับในเกมล่าสุด
โถ่
เออ
ก็ถือว่าดูดีขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าเรื่องของการเสียประตูยังเห็นได้ชัด
อ่ะยังโดนอยู่นะครับโดนเร็วด้วยนะนัดที่แล้วเจอมิลาน
แล้วก็ ถือว่าผมว่าตอนแรกผมมีคำถามของเกี่ยวกับทางด้านของลิเวอร์พูลนะเกี่ยวกับการที่ โดนออกนำก่อนแล้วออกแนวลนลาน
อ่าครับผม
อย่างเช่นในเกมที่เจอกับอะไรนะ
เอซีมิลาน
ล่าสุด ก่อนเอซีมิลาน
นอตติงแฮมฟอเรสต์
นอตติงแฮมฟอเรสต์
เจอฟอเรสต์โดนนำก่อนแล้วมันอึดอัดทำอะไรไม่ได้
ใช่
พอเจอทีมเล่นรับมากๆ
ครับ
เจออูดอีก
เนี่ยทำไม่ได้สู้ไม่ค่อยได้
อืมทรงเดียวกันนะวัน
อ่าฮะ
เหมือนเจอเอซีเกมแรกก็ครึ่งแรกก็ดูไม่ได้เลยสู้
นี้
ครับ
ไม่ได้เลย
เออ
ผม
นะครับดูบุกไม่ค่อยเข้านะครับพื้นที่สุดท้ายไม่ค่อยอันตราย
อืม
นะครับพอเจอกับทีมที่บุกมากขึ้นอย่างเอซีมิลานก็ทำได้
สนุกพอได้แรก
ครับผม
ดีครับทีนี้มาเจอบอลมัดมันก็จะเข้า loop เดิมกับการที่ต้องเล่นกับเกมที่เล่นรับแบบ
ใช่
100%
เขามาอุดแล้วสวนเนาะ
อือฮึ
ใช่นะครับผมอาจจะ เป็นความกังวลเหมือนกันนะถ้าหากว่าบอลมัดเนี่ยนะครับขึ้นนำแล้ว
โอ้โห
อุดเหมือนเดิมเนี่ย
จบอีก
ลิเวอร์พูลอาจจะรวนได้ใช่ไหม
ผมว่าอาจจะแย่ใช่นะครับแต่ผมคิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะสบายอยู่แล้วเนี่ยถ้าเปิดเกมแล้วหาพื้นที่ได้สักสกอร์หนึ่งอ่ะหนึ่งตุงอ่ะ
ครับผม
อืม
ถ้ามาก่อนแล้วผมว่าจะไหล2 3 4นะแน่นอน
ใช่ เขาบอกไปแก้ไข
ครับผม
นะครับ
มาแล้วไม่ประมาทแล้วนะกับทีมเล็กนะครับ
และผลงานการเจอกันเนี่ยหัวบอลมัดเกมล่าสุดตรงนี้ลิเวอร์พูลกดไป4
อือฮึ
ใช่ผมไปเช็คมาละ
สบายนะครับเกมนี้น่าจะไม่ยากอะไรนะครับ
3-1 นะ
ส่วนอีกคู่หนึ่งครับทางด้านของคริสตัลพาเลซเจอกับแมนยู
อืม
วันนี้ครับกุนซืออย่างโอลิเวอร์กัสเนอร์นะครับที่พ้นช่วงหลังเนี่ยผลงานไม่ค่อยดีไม่ค่อยประทับใจ
ไม่ค่อยน่าประทับใจ
ครับผม
แฟนๆปราสาทเรือนแก้วสักเท่าไหร่
โอ้
นะครับมีขั้นถึงก็มีข่าวที่จะโดนปลดเลยนะ
ก็สมควร
อือฮึ
ครับ
อยู่เพราะเปิดมาฤดูกาลไม่ดีเลยนะครับ
ยังไม่ชนะใครเลยเอาง่ายๆนะครับ
ยำแย่จัด
ทางด้าน
มาชนะนั้นนี้แหละนะ
โอลิเวอร์กัสเนอร์เนี่ยในซีซั่นก่อนจะปิดฤดูกาล10 เกมสุดท้ายพาทีมชนะ9 เกมเสมอเกมหนึ่งมั้ง
โอ้โห
ก็ถือว่าตอนย้ายมา
รอดตกชั้น
ใช่ตอนย้ายมาใหม่นะครับก็เพราะว่าตอนนั้นมีไมเคิลโอลิเซ่ด้วยแหละนะครับแล้วก็ทาง
ครับ
อ๋อ
ด้านของเอบิเซ่เอเซ่ในที่กองก่อนหน้าอย่างมาเตต้าแล้วนี้ก็อยู่กันครบนะครับ
นะครับ โอ้โห
แต่ตอนนี้คือเสียทางด้านของโอลิเซ่ไปเนี่ยเหมือนเห็นผลชัดเจนว่า
มีผล
ทีมมันขาดสมดุลในเรื่องของเกมรุกไป
ครับผม
นะครับถามเอเซ่แบกทีมได้ไหมแบกทีมได้นะครับอย่างเกมที่เจอกับทางด้านของ
อืม
เชลซีที่ยิงประตู
อ่ะ
อ่าใช่
ตีเสมออันนั้นก็ถือว่าโอเคเลยเอเซ่นะครับแต่ว่ามองดูแล้วเนี่ยก็ยังมีปัญหาพอสมควรในเรื่องของเกมรับหรือว่าการเข้าทำยังไม่ชัดเจนพอนะครับก็มีข่าวจะโดนปลดอยู่เหมือนกันครับการ์เนอร์เพราะงั้นเกมนี้เป็นเกมสำคัญเหมือนกันนะครับวันนี้เนี่ยจัดทัพมานะครับมาในแผนหลัง3
อืม
3 4 2 1 ผู้3ตัวในดีนเฮนเดอร์สันนะครับจากแมนยูนะครับเจอทีมเก่านะ
เก่ง ใช่
อือฮึ
แล้วก็ทางด้านของคริสโตเฟอร์ริชาร์ดครับโยคิมแอนเดอร์สันนะครับแล้วก็มาร์คเกอีนะครับยืนเป็นแนวรับ3ประสานแนวรับนะครับคู่กลางครับนะฮะกองกลาง4คนนะครับเล่นเป็นคล้ายๆเป็นวิงแบ็ก2ข้างนะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็เป็นคู่กลาง2คนนะครับใช้เป็นทางด้านของเดนิเอลมูยอสนะครับอดัมวอตตันนะครับคู่กลางนะครับแล้วก็วิลฮิลเทดิกเมเชลครับส่วนแนวรุกเนี่ยนะครับจะเป็นทางด้านของเอเบเซเอเซ่นะครับไดจิคามาดะ
อืม อืม ครับ อืม
นักเตะทีมชาติเกาหลีใต้ญี่ปุ่น
เออเออรู้อยู่
คันหน่อยคันหน่อย
ปกติเขาชอบสเปนไงวันนี้ก็เลยช็อตไปนิดนึงเพราะเขาเปลี่ยน
ฉีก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  ฉีกฉีก
ครับ
เนี่ยแล้วก็จองฟิลิปมาเตต้า
เออ
นะครับคนนี้เก่งเลยกองหน้าคนนี้นะครับมาเจอกับแมนยูครับถือว่าเป็นของแสลงพอสมควรครับกับการที่คริสตัลพาเลซเจอกับแมนยูนะครับเอามาดูแมนยูกันบ้างวันนี้พร้อมขนาดไหนครับ
อ่าฮะ
โหสุดยอดจริงๆครับผู้รักษาประตู
อ่ะ ผู้รักษาประตูคนเดิมฮะตัวทำคอนเทนต์นะครับเป็นทางด้านของโอนาน่านะ
เปลี่ยนไม่ได้อยู่แล้วนะเขา เออ
เออนะครับคาดว่ามาในระบบ 4-2-3-1 นะครับ
อืม
ครับ
มีทางด้านของมาซาลาวีนี่เป็นแบ็คเนาะตัวนี้นะครับแล้วทางด้านของเดลิกยืนคู่กับทางด้านของมาร์ตินเนสนะครับ
นะ อ่า
แล้วก็ทางซ้ายจะเป็นทางด้านของดาโรนะครับคู่กลางวันนี้คาเซมิโน่ได้ลงเลยนะ
ครับ
อือหือ
ไม่เป็นทางด้านของอะไรนะชื่ออะไรนะเอออูกาเต้
อุกาเต้อาจจะต้องรอดูว่าจะเป็นอุกาเต้หรือเปล่า
เออครับผมคาเซมิโร่นะยืนคู่กับทางด้านของแมนูนะครับแล้วก็
คู่โปรดเขาเลยนะ
อามัดดิโยโร่
เอออามาดิโยโรนะครับแล้วก็มีกานาโช
ทางซ้าย
ทางซ้ายแล้วก็เป็นทางด้านของเฟอร์นันเดสบรูโน่เฟอร์นันเดสยืนตัวรุกเนาะแล้วก็เป็นเซ็กเซ่นะครับยืนหน้าเป้านะ
อืม อ่าเช็คฟิตเช็คฟิตไฮลุน
น่าสนใจคือ เกมนี้ฮอยลุนกับทางด้านของเมสันเมาส์
เออ
ครับ
มีการลงฝึกซ้อมแล้วภาพเบื้องต้นเพราะว่าล่าสุดที่ผมดูมาเนี่ยคือมีภาพฝึกซ้อมแล้วแล้วเทนฮากก็ให้สัมภาษณ์ว่า อาจจะมีชื่อในเกมนี้นะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะออกสตาร์ทตัวจริงไหมแ
อืม
อ่าฮะ
ต่ว่ามีลุ้นมีชื่ออย่างแน่นอนนะครับผมว่าก็น่าสนใจเหมือนกันในการที่ได้ทางด้านของกองหน้านะครับอย่างฮอยลุนมาเก็บบอลในแดนหน้านะครับใช้โอกาสในการจบสกอร์ไม่เปลืองเนี่ยผมว่าตรงนี้น่าสนใจ
แต่ไม่น่าจะเปลี่ยนแผนอย่างที่เราเคยคุยกันนะว่าเล่นคู่เป็นหน้าคู่อ่ะ
แต่ผมมองว่าเซ็กซี่เนี่ย มันยังไม่ปรับตัวยังไม่ได้ผมมองว่าควรจะต้องดูเพื่อนก่อนแล้วกัน
ใช่มันถึงต้องลงบ่อยๆนั่นแหละ
ผมว่าดูเพื่อนก่อนแล้วกัน
อืม ให้รู้จังหวะบอลอังกฤษหน่อย
ใช่ให้ดูเพื่อนให้มีความกระหายอยากจะลงไปทำประตูหน่อยนะครับผมมองว่าพอไม่มีอะไรมากดดันมันดูสบายไปหน่อย
เออ
จังหวะคนได้ก็ไม่ได้
เหมือนแรดฟอร์ดนะตอนนั้น
นะครับใช่ครับแล้วคู่เนี้ยคือของแสลงคือต้องบอกว่าพาเลซคือของแสลงของแมนยูเพราะว่าเมื่อฤดูกาลก่อนนะครับพาเลซกับแมนยูเจอกัน2เกมนะครับ
อ้าว
ครับ
พาเลซชนะไปทั้ง2เกมครับ
อ่า
แล้วพาเลซไม่เสียประตูให้แมนยูเลยแม้แต่ประตูเดียวในฤดูกาลก่อน
โอ้ คลีนชีทไปอีกนะโอ้
ใช่ครับเกมแรกครับในบ้านของแมนยูครับบุกมาชนะคาบ้านของแมนยูก่อน 1-0 นะครับแล้วเกมต่อมาเปิดบ้านเฉือนชนะแมนยู
อ่าฮะ
4-0
เฉือนแบบขาดลอยไปเลย
ใช่ครับ
ไปโดนอะไรครับเนี่ย
ซึ่งเกมนี้ก็เป็นบทพิสูจน์แล้วว่าเทนฮากเนี่ยนะครับ จะสามารถแก้หน้าหรือเปล่าจากการที่แพ้พาเลซในฤดูกาลก่อนครับไปทั้งกลับ
อืม ถ้ารักงานรักตัวเองจริงๆต้องชนะนะครับตอนนี้
ผมว่าเกมนี้สำคัญเพราะว่าพาเลซก็ต้องการชนะเหมือนกัน
ใช่
แล้วก็ทางด้านของ
แมนยู
แมนยูก็ต้องการชนะเหมือนกัน
ครับผม
นะครับ
อืมใส่กันเต็ม
น่าสนใจครับ
ก็เป็นคู่ที่
ที่แน่นอนนะ
เดี๋ยวค่อยมาเน้นย้ำในเรื่องของคู่ที่เหลือแล้วกันเดี๋ยวมีตารางคะแนนเมื่อวานที่ผมจะพูดถึงเมื่อวานนี้คือเรื่องของตารางคะแนนอะไรนะ
น่าดู
ยูฟ่า
ยูฟ่า UCL เมื่อวานนี้ครับเดี๋ยวให้ทีมงานช่วยดูหน่อยแล้วกันครับเผื่อใครสนใจในเรื่องของข้อมูลตรงนี้
โอ้โห
นะครับ
ใครดูมือถือนี่ร้องเลยนะ
ร้องเลยนะแม่งเล็กจัดนะครับ
36ทีมนะ
แล้วก็คร่าวๆแล้วกันนะครับบาเยิร์นเซลติกเลเวอร์คูเซ่นสปาร์ตาปรากนะครับดอร์ทมุนด์แอสตันวิลล่าเรอัลมาดริดนะครับลิเวอร์พูลยูเวนตุสสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับเบนฟิก้าแอตเลติโกมาดริดแบดโมนาโกปารีสนี่คือทีมที่เก็บชัยชนะได้ในเกมแรก
โอ้ โอ้
ครับ
อืม
ทั้งหมดนี้นะครับแล้วก็ทางด้านของอาร์เซนอลอตาลันตาโบโลญญาอินเตอร์มิลานซิตี้ชัตตันเน็ตก็เก็บได้เพียง1แต้มเสมอกัน
ผม
กว่าจะถึงบาซ่าเนาะดูสิ
ในเกมแรกนะครับส่วน
ครับ
ทีมที่จบด้วยความพ่ายแพ้นะครับ
แพ้
อ่าฮะ
อืม
ก็ประกอบไปด้วยของบาร์เซโลนานะครับอาร์บีไลป์ซิกสตวมการ์ดเลสตาเบลเกตคิโรนาพีวีเอลเฟนสตุตการ์ดเอซีมิลานลิวขับบูธนะครับเรดบูลซาบวกนะครับยังบอยสโลวานบาติสลาวานะครับเฟยนูดเดเนโมซาเกต
ครับ
โอ้โห
นะครับ
ผม
เหนื่อย
น่าเป็นห่วงคือบาร์เซโลนาแล้วกันนะครับเพราะว่าเกมแรกออกสตาร์ทมาเนี่ยจบด้วยความพ่ายแพ้คือทีมใหญ่ที่จบด้วยความพ่ายแพ้เนี่ยจะมีทางด้านของบาร์เซโลนากับเอซีมิลาน
เออ ครับ
อืม
เอซีมิลานก็ไม่แปลกเจอกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งพอสมควรนะครับแต่ว่าบาร์เซโลนาเนี่ยไปแพ้ทางด้านของ
ใช่ โมนาโก
โมนาโก
อ่า
เฉยเลย
แต่โมนาโกฟอร์มดี
นะครับ
และอีกอย่างหนึ่งคือเขาโดนใบแดงไวไปหน่อยด้วยตั้งแต่ต้นเกม
ใช่ครับเอริกกาเซีย
เปลี่ยนเลย
แต่ว่าต้องโทษประตูนะผมว่าการออกบอลมันยากหน่อย
อือฮึ
ออกบอลมาให้ทางด้านของกองหลังอย่างกองหลังอย่างกาเซียไม่มีจังหวะจะมาเล่นก็คือมันโดนบีบมาแล้ว
ครับผม
นะครับก็เลยต้องตัดฟาวล์โดนใบแดงนะครับเป็นตัวสุดท้าย
นะหาเรื่องให้ตัวเองเหนื่อยนะบาร์เซโลนานัดแรกดูสิ
อ่า
ต้องรอดูครับว่าเกมต่อไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ
เจอยังบอยนะบาซ่านะ
ไปกลับไปที่ทางด้านของโปรแกรมพรีเมียร์ลีกกันหน่อยแล้วกัน
อ้าว
นะครับโปรแกรมพรีเมียร์ลีกครับคือคู่แรกเนี่ย เวสต์แฮมกับเชลซีเรามองยังไงกันดีคู่นี้
เหนื่อยหน่อย
ไม่ปิดตาก็รู้แล้ว
เอา
เขาพูดเต็มที่เลยนะ
ไอ้รอบที่แล้วอะ
เออนะปิดตาก็รู้ยังไงก็
ยังมี replay นะมีไฮไลท์อยู่นะไอ้ที่แบบ4-0 5-0อ่ะ
ผมบอกเลยนะไม่ใช่งานง่ายของเชลซีแน่นอน
ใช่เหนื่อยหน่อย
แต่ผมบอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้ที่เชลซีจะไม่ชนะ
โอเคมั่นใจ
มีแต้มกลับออกมาแน่นอน
เออ
2ประตูถึงไหม
ฮะ ลูกเดียวก็พอแล้วไม่ต้องถึงสองหรอกเฮ้ยแต่
ได้ไหม
ไม่ขาด
ผมมองว่าเวสต์แฮมในบ้านไม่หมูนะ
ไม่หมูนะครับ
เออ
เป็นกุนซือใหม่ด้วย
เชลซีนอกบ้านก็ไม่เก่งนะ
ฮะ
เออ
นาทีแล้ว1-0น่ะรู้จักเอ็นคุณครูหรือเปล่าคุณ
โมโหนะ
ศูนย์เฉยนะ ขึ้นง่ายด้วยนะแย่หน่อยเดียว
<laughs>
เชลซีก็คิดว่าน่าจะเก็บชัยได้อยู่แต่เวสต์แฮมก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันคู่นี้
ใช
ครับผม
อาจจะสนุกเพราะว่าเป็นศึกลอนดอนดาร์บี้ด้วย
่
เออ
อืม
นะครับเวสต์แฮมเจอเชลซีในบ้านเนี่ยมักทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเหมือนกัน
เอา
ครับ
นะครับในช่วงหลังนะครับบางทีก็เก็บชัยชนะได้บางทีก็เสมอกันน่าแพ้ยากเหมือนกัน
อ่า
โอ้โห
นะครับแต่ว่าก็ต้องเชื่อในเรื่องของการเสริมทัพแล้วกันนะครับว่าเชลซีเนี่ยไม่คงมาเสมอไม่ได้หรอกเกมแบบนี้
อืม
นะ
ใช่
เต็มที่แหละ
เสริมทัพขนาดนี้นะครับต้องชนะ
นะพรุ่งนี้ได้ดูด้วยกันใช่ไหม
ครับ
นัดหน้านะผมอยากเห็นเชลซีส่งเอ็นคูเล่นเป็นตัวจริงแทนแจ็คสันว่ะ แม่งแจ็คสันแม่งชอบลงมาก่อนตลอดเลยแล้วแม่งก็ยิงไม่ได้
เนาะ นะครับ
เหมือนโจต้าเลย
ส่วนคู่ต่อมาครับแอสตันวิลล่าเจอวูฟแฮมตันคู่นี้น่า
อ่ะครับ
เออ
สนใจเพราะว่าวิลล่าผมชอบมากๆนะครับ
ชอบแอสตันวิลล่าอีกแหละ อืม
อ่าฮะ
จากเกมในเกมที่ไปเล่นยูฟ่าเหมือนแบบจะ อาจจะแบบว่าน้องใหม่เพิ่งไปเล่นอาจจะแบบ
นะไม่เก๋าไม่มี
ไม่คุ้นเคยเท่าไหร่นะ 4-1 หรือ 3-0 นะ
จำไม่ได้แล้วสกอร์ไอ้สัส
สี่แล้วสี่
4-1
อะไร4-1 4-2ก็แหละ นะครับวันนี้ก็ไม่น่ายาก
นะครับก็ วันนี้ก็ไม่น่ายากเจอวูฟช่วงหลังไม่ดีด้วยนะ
นะ
<laughs> นะครับ
ครับเสียประตูเป็นว่าเล่นเลยเจอนิวคาสเซิลเกมนั้นนำ
อืม
2-0 แพ้
เออ
เออ
3-2 นะครับแล้วคู่ต่อมาครับฟูลแลมเจอนิวคาสเซิลโอ้โหฟูลแลมก็ช่วงหลังก็ไม่ค่อยดีเหมือนกัน
นะครับ
โอ้โห
คน
นะครับมาโก
แล้วเจอนิวคาสเซิล
คาดหวังเยอะนะนึกว่าเก่งฟูแลม
ซินบา นะครับใช่มาโกซินบาจากในบ้านถือว่าดูดีอยู่แต่ว่าเชื่อว่านิวคาสเซิลในเกมที่แล้วเนี่ยผมว่า
ครับ
พวกเขาเนี่ยได้กำลังใจขึ้นมาเยอะเลยจากการที่พลิกชนะทางด้านของวูฟแฮมตันแล้วก็นักเตะ
ครับ อ่าฮะ
อืม
เริ่มหายจากการบาดเจ็บมาเยอะแล้ว
ครับ
นะครับดูแล้วเริ่มลงตัวแล้วนิวคาสเซิลนะครับส่วนคู่ต่อมาครับเลสเตอร์เอเวอร์ตันคู่นี้แย่ทั้งคู่แต่
โอ้โห
น่าจะตึง
มองเอเวอร์ตันแย่กว่า
หน้านำ 2-0สองนัดติด
อ่า
ใช่ครับมองว่าเอเวอร์ตันเนี่ยแย่กว่านะครับเรื่องของเกมรุกไม่ค่อยดี
ครับ
เออ
นะครับเกมรุกดีๆแต่เรื่องของเกมรับเนี่ยไม่ค่อยดี
อ๋อ
นำอยู่ดีๆโดนกลับฉะนั้น
ใช่ส่วนเลสเตอร์เนี่ยก็โอ้โหรุกก็ไม่ดีแย่รับก็ไม่ดีแต่ว่าได้เปรียบจากการเล่นในบ้าน
ครับผม
คู่นี้น่าสนใจเหมือนกันนะครับต้องรอดูว่าใครจะเป็นผู้ชนะแล้วกัน
อ่ะฮะ
นะครับคู่ต่อมาครับทุกท่านครับข้ามลิเวอร์พูลแล้วกันวิเคราะห์ไปแล้ว
ครับ
นะครับคู่ต่อมาเป็นทางด้านของเซาแธมป์ตันเจออิปสวิชนะครับคู่นี้เป็นยังไงครับ
ครับ
โอ้โห
โค้ชตัง
โถก็เรียกได้ว่าฟอร์มก็
แน่นอนนะ ฟอร์มเฟาก็ไม่ดีอ่ะ
ไว้ใจใครไม่ได้จริงๆนะครับอาจจะแบ่งแต้มกันไปด้วยมีสิทธินะ
เออนะครับ ครับผม
0-0เป็นไปได้นะผมว่านะอ่อนทั้งคู่นะ
อ่ะผมก็มองว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าอิปสวิตแต่ผมว่าเซาก็ประมาทอิปสวิตไม่ได้เหมือนกันนะ
ใช่เซาเนี่ยทรงไม่ดีเหมือนกันนะ
อืม
อิปสวิตแพ้มาก็จริงแต่ส่วนมากเขาจะแพ้ทีมใหญ่ๆทั้งนั้นใช่ไหม
ใช่ทรงไม่ดี
ใช่
อืมเจอเหนื่อยๆทั้งนั้นอ่ะ
เออ เออ
เพราะว่ารูปแบบเกมเขาก็ยังพอตัวอยู่อิปสวิชเกมนี้น่าสนใจเหมือนกัน
อ่า
ไปเยือน
ครับผม
คู่ต่อมาสเปอร์เจอเบรนท์ฟอร์ดนะครับสเปอร์เนี่ยโหเกมนี้เราเล่นดีนะเจออาร์เซนอลเนี่ยผมบอกเลยแต่สู้คุณภาพเกมรับอาร์เซนอลไม่ได้บุกเจาะไม่ได้นะครับแต่ว่าเบรนท์ฟอร์ดน่ากลัวกันในเรื่องเกมสวนกลับ
อ่า
แล้วล่าสุดเจอโคเวนที่นะสเปอร์
ชนะมา 2-1 ท้ายเกม
เออมาเก่งท้ายเกมอ่ะ
แต่ว่าน่ากลัวคือสเปอร์เรื่องของปัญหาภายในตอนนี้ค่อนข้างหนัก
อืม อ้าวยังไงครับ
ครับ
เพราะว่าทางด้านของกุนซืออย่างทางด้านของกุนซืออย่างอังเก้
คุณสมใจ อังเก้
เนี่ยมีข่าวว่าทางด้านของทีมชาติอังกฤษเนี่ยพยายามจะดึงตัวไปร่วม เอาไปทำงานเป็นโค้ชอังกฤษใช่แต่เจ้าตัวเนี่ยก็ยังคลุมเครืออยู่ว่าจะไปหรือไม่ไป
อ่าฮะ อือฮึ
เออ
นะครับส่วนด้านของนักเตะตอนนี้มีปัญหาเหมือนกันเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเบรนดอนจอห์นสันถึงต้องปิด IG นะ
อืม อ้าวไปทำอะไร
แฟนบอลด่าในเกมที่เล่นกับอาร์เซนอลว่าไม่มีประโยชน์
อือฮึ
โอ้โห
ใช่รวมถึงซอนฮึงมินก็โดนด่าเหมือนกันเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นกัปตันทีมที่ออกให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเกมนี้ว่าเราก็ทำเต็มที่แล้วครับมันก็ถือว่าต้องชมอาร์เซนอลอะไรประมาณนี้
โอ้ไม่ได้นะไม่ได้นะ
ใช่ ประมาณนี้นะครับโดนด่าเหมือนกันว่าเป็นกัปตั
โอ้ ลอนดอนดาร์บี้คู่นี้มันแรงนะ
นทีมที่ไม่มีสปิริตมากพอนะ
ใช่
โอ้โห
ซอนฮึงมินโดนโจมตีอย่างหนักเหมือนกันครับทำให้ปัญหาภายในค่อนข้างเยอะตอนนี้สเปอร์นะครับดูแล้วสภาพจิตใจของนักเตะเนี่ยมันดูนี่จะกลับมาได้หรือเปล่า
ดูว่าอังเก้จะ คุมห้องแต่งตัว
ครับ
นะครับ
ได้ไหม
แล้วเจอกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนะครับเรื่องของเกมสวนกลับรับโลโต้เนี่ยนะครับมันถนัดของเขาอยู่แล้ว
แม่
ใช
นะครับวิ
่
อืม
ซ่าเอมเบโมโอ้พวกนี้มันไวอยู่แล้ว
จรวดทั้งนั้นนะฮะ
นะครับแต่ว่านอกบ้านไม่ค่อยดีเบรนท์ฟอร์ด
อ้าว
อ่าฮะ
ก็ต้องรอดู
ขาบ้านไหมเนาะ
นี่ครับ
ต้องรอชมพรุ่งนี้
พาเลซกับแมนยูวิเคราะห์ไปแล้วนะครับ
จ้ะ
ครับผม
เกมวันอาทิตย์มี2คู่นะครับไบรตันที่กำลังฟอร์มดุมากๆตอนนี้
ยักษ์ชนยักษ์
ครับ
เจอกับฟอเรสต์นะครับโอ้โหไบรตันเจอฟอเรสต์เนี่ยบอกเกมนี้ก็น่าสนใจ
นะครับ ทีมเก่งๆทั้งนั้นเลย
ฟอเรสต์ยังไม่แพ้ใครนะ
อ่า
เป็นไปได้ดูสิ
ล่าสุดชนะอะไรมานะ
เออ
ชนะอะไรนะ
ชนะมาแล้วกัน
ชนะอะไรอ่ะ
ชนะมาแล้วกัน
เออ
อันลิเวอร์พูลมาแล้ว
นะครับ
ไปขาบ้านว่ะ
กัน ส่วนไบรตันก็มีเกมที่ชนะแมนยูมาด้วยแล้วก็มีเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกันอะไรมา อิปสวิช ใช่
อ๋อไบรตันใช่ไหม
เสมออิปสวิชมาเนี่ยอิปสวิชไม่ธรรมดาเสมอไบรตันได้ด้วย
ครับ
อ่า
เห็นไหมเอาแล้ว
เอาเรื่อง
นะครับ
นะ
ไบรตันนะครับวันนี้เจอฟอเรสต์บอกเลยว่าทั้งคู่อยู่ในช่วงนี้ดีทั้งคู่ก็ถือว่าทั้งคู่ยังไม่แพ้ใครในฤดูกาลเนี้ย
อืม
ครับผม
บอกกันตามตรงนะครับว่าต้องรอดูว่าคู่นี้นะครับจะจบอย่างไรแต่ส่วนตัวมองว่าผมชอบไบรตันนะ
อ่า
ผมก็ชอบ
ทิศทางเดียวกัน
ในบ้านด้วยเนาะ
ชอบฟอเรสต์ดิคุณอะ
ไม่ชอบอยู่แล้วเกลียดซะด้วยซ้ำ
กองหน้ามันไอ้ปีกมาไอ้ชื่ออะไรนะ
นะครับไม่อยากให้พูดถึง
อะไรนะอุดอยปะ
ฮัสซันดอยอะ
จำได้ปะอุดอยอ่ะ
จากเชลซีนะ
เออ
ยิงศพอะ
มีเชื้อ
ถ้าเซฟด้วยสายตา
เออปั่นโค้งๆอ่ะ
เซฟแบบบลูทูธนะครับนึกว่าไม่เข้านั่งดูอยู่
เออ
เนาะแต่มันตะข่ายมันไม่ไหวนะมันแบบ
เวอร์จัด
ใช่
ผมก็ไม่ไหวนะ
ว่าซึบเข้าไปในตรงซอกเลยแบบซึบไม่มีสั่นอะตะข่ายอะ
ดีดีจริงๆอ่ะนะครับไปคู่ต่อไปกันเลย
โคตรสุดอ่ะ อ่ะคู่นี้ก็
คู่สุดท้ายของ 4 ทุ่มครึ่งนะครับเป็นคู่ของใครครับโค้ชตัง
แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับทีมที่สุ่มเสี่ยงจะโดนตัดแต้มโดนยึดแชมป์นะพบกับทางด้านของทีมลุ้นแชมป์เหมือนกันอาร์เซนอลนะครับวันนี้ไม่รู้ว่าตัวพร้อมหรือเปล่าเดแคลนไลท์ไม่รู้กลับมาลงได้หรือยังนะครับแต่อย่างที่บอกว่า
อ่าฮะ ใช่ ครับ สามนัดยัง
ลงแล้วเพราะมันโดนโทษแบนแค่เกมเดียวมั้ง
ไม่ได้แดงโดยตรงใช่ไหม
เออไม่ได้แบนสามนัดใช่ไหม
มันเหลือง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 แดง
ที่ว่าอาร์เซนอลมีปัญหาตอนเจอสเปอร์แบบหุ้ยกลางรั่วไม่ไหวนะอะไรอย่างนี้ล่าสุดได้ดีแคลนไลท์กลับมาแล้ว
อ๋อเหรอ ครับ
ก็ยังไปเสมอกับอตาลันตานะครับ
เออ
นะวันนี้มาเจอกับโอ้โหแมนซิตี้จะบอกว่า
นั่นแล้วซิตี้ในบ้านด้วยนะ
นัดชี้ชะตาแชมป์ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าใครชนะนัดนี้คือได้เปรียบเลย
ใช่
นะกับการยึดหัวตาราง
มี
นะครับผม คู่ตัวทีมอื่นก็ปล่อยเขาไปเถอะเดี๋ยวเขาก็มาของเขาเองเรื่อยๆนะเขาอาจจะไปสะดุดอะไรบ้างแต่เดี๋ยวเขาก็กลับมากัน
ครับ
อ่ะเรื่องของตารางคะแนนแล้วกันนะครับ
กูไม่ยอม
อ่ะ
ตอนนี้เนี่ย
หรอกกูจะเอา4แชมป์เลย
เอางั้นเลยเหรอ
ทีมที่สุ่มเสี่ยงที่แบบว่าฤดูกาลเนี้ยมีสิทธิ์จะตกชั้นเนี่ยผมก็มองเป็นเซาแธมป์ตันกับเอเวอร์ตันเป็นหลักแล้วกัน
ไม่ต้องห่วงนะครับ
อ่าครับ
นะครับแล้วเกมต่อไปก็ถือว่าเจองานง่ายก็ต้องเก็บแต้มหน่อยแหละ2ทีมนี้นะครับอิปสวิชน้องใหม่ก็ยังดูสุ่มเสี่ยงเหมือนกันส่วนน้องใหม่ที่ทำได้ดีเนี่ยครับที่เซอร์ไพรส์เลยนะครับที่เลื่อนขึ้นมาแล้วยังพอมีแต้มไม่ทำได้ดีหรอกพอมีแต้มอะเลสเตอร์
อืม นะ
มี2แต้มก็ยังไม่ชนะใครเหมือนกันก็ยังดูน่าเป็นห่วง
อันดับ
ครับ
สำหรับทีมที่เพิ่งขึ้นมาใหม่
เสมอสเปอร์ได้นัดแรกจำได้อยู่
นะครับ ส่วนแชมป์เก่าอย่างซิตี้ก็ยังร้อนแรงต่อเนื่องนะครับในการที่เก็บชัยไป 4 เกมติดนะ
เวอร์จัด
ต้องบอกว่าปีนี้ฤดูกาลนี้ซิตี้แม่งสตาร์ทตั้งแต่ต้นฤดูกาลเลยนะ
ครับ
เออไม่ต้องอุ่นเครื่องนะร้อนตั้งแต่แรกเลย
ปกติต้นฤดูกาลเออ เอาเรื่อง
ยิงถล่มทลายนะแฮตทริกนะฮาแลนด์
ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยนะครับก็อยู่อันดับ2เกมที่แล้วเนี่ยพลาดเสมอกับสเปอร์ชนะพลาดเสมอกับอะไรมานะ
ครับ
ไบรตัน
ไปเสมอนั้นนะครับแต่ชนะสเปอร์มาได้
นะครับ แล้วก็นิวคาสเซิลก็ฟอร์มดีเหมือนกันนะครับเอ็ดดี้ฮาวนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยแพ้ไป1เกมวิลล่าแพ้ไป1เกมนะครับ ส่วนไบรตันเนี่ยยังไม่แพ้ใครแต่เสมอ2เกมนี่แหละเห็นไหมผมบอกแล้วว่ามันน่าดูเพราะว่าทั้ง2ทีมมันยังไม่แพ้ใครอ่ะ ตอนนี้มี5ทีมที่ยังไม่แพ้ใคร
อืม
มีซิตี้อาร์เซนอลนิวคาสเซิลไบรตันฟอเรสต์
สามารถขึ้นไปที่2ได้หมดเลยนะ
ใช่ครับเกมนี้น่าสนใจเกมในวันเสาร์เนี่ยน่าสนใจเลยครับและก็อย่างที่ผมบอกไปอีกเรื่องนึงนะครับแมนซิตี้
ครับผม
คือมีข่าวว่านักเตะเนี่ยกำลังมองหาทีมใหม่แล้ว
เออนะเอเย่นส่วนตัวนักเตะนะ
ใช่
แอบมองไว้แล้ว
เพราะว่าเหมือนจะไม่รอดเหมือนกัน
ไม่รู้ว่าจะมีผลหรือเปล่า
มันจะโดนจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ใช่เหมือนจะไม่รอดอ่ะ
ตกชั้นไปลีก2
แต่เงินมันเยอะผมว่าไม่น่าหรอก
อุดนะรอบที่แล้วก็เงียบไปทิ้งนะแต่คนเขาไม่ยอมเพราะเอเวอร์ตันก็โดนตัดแต้มนอตติงแฮมก็โดนนะ นี่ก็เลยมาถึง
ถ้าตกชั้นเล่นจะเล่นลีกทัวร์ลีกวันแชมเปี้ยนชิพนี่เล่นทำไม
ใช่ไหม
ไปเจอสโต๊กเองสโต๊กบดตีนหมดอะ
ทีม โดนเขาเตะเจ็บไม่คุ้มอีก
แม่งขึ้นมาแบบว่าโรนลโดกี่ประตูตอนเนี้ย
เอ
900โรนลโด
อ
ฮาแลนด์ลงไป2ฤดูกาลไปลงไปฤดูกาลเดียวพอ
902 ประตูป่ะ
3,400โอ้โหมึงยิงนะเท่าไหร่
เกมแล้วแชมเปี้ยนชิพมันมีทีมเยอะนะ
แต่เยอะกว่าด้วยแต่เยอะกว่าด้วย
24 ทีมนะ
เออ
เท่ากับว่าเตะทั้งหมด46แมตช์
อืม
46แมตช์ปุ๊บแมตช์ละ6ประตูแล้วกัน
ยิงแบบถล่มทลาย
FA ครับอีกนะ
<laughs> 6 ประตู
ลีกครับอีกต้องเอาหมด
6 ประตู10เกมก็60ประตู
ใช่
40เกมก็240ประตู
ฤดูกาล300กว่าประตูอะ
300ประตูได้อยู่ <laughs> คือการเดียว
ดุอะดุเลย
ตำนานสโมสร
แล้วไม่ได้ไปเล่นยูฟ่าไม่ได้ไปเล่นอะไรเลย
เก่งอยู่ในเกาะ
เกม
แหยงไว้
เลยใช้ชีวิตจะลงทุกเกมอ่ะ
ลงมาทำไมนะเบอร์รี่ร้องเลยลงมาทำไมเพื่อน โอ้โถ
ลงไปเจอกันเนี่ยดาร์บี้เคาน์ตี้อย่างเงี้ยโอ้ย
แบ็กเบิร์นนะฟอร์มดีๆเนี่ย
มันเลยนะมันตีเลย
แบ็กเบิร์นเนี่ยโอ้โหฟอร์มดีๆนะตามได้อะไร
<laughs> อะไรนะ
ตามดูกันได้
นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้เนาะอัปเดตให้ประมาณสั้น
<laughs> โอเค ครับ
จริงว่าจบแล้วเหรอโอ้โหกำลังหนุกเลย
ๆ นะครับ
นะก็ฝากแฟนๆแมนซิตี้ด้วยช่วยกันลุ้นนะครับ
ว่าจะรอดหรือไม่รอดนะครับนะแล้วก็เกมพรุ่งนี้เนี่ยมีเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเจอกับพวกเรา 6:30 นเลยนะครับอาจจะมีอีกหลายคู่ที่เราจะรับชมกันนะครับติดตามมาแล้วกันนะครับช่องเจาะเกมนะครับแล้ว
อ่าฮะ
สรุปไม่ถ่ายคู่ลิเวอร์พูลนะ
ก็ อาจจะลองดูก่อน สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับครับแล้วเจอกันนะครับในสมาคมไม่ใช่ครับใน เจอกันพรุ่งนี้นะครับในช่องนี้แหละนะครับช่อง
ครับ
เจาะเกม
เจาะเกม
จอเกมเออ
นะฝากติดตาม
ครับ ฝากติดตามฝากสับปะรดแห่
แล้วแต่ต้นนะ
Subscribe
ถูกแล้วโอ้โห
เริ่มเลยเล่นแหมเร็วไปหน่อย
รีบไปข้างบนซะด้วยนะครับ
นี่ครับ วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับครับขอบคุณทุกคนมากนะครับผมขออนุญาตลาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
รีบกลับ
สวัสดีครับ
นะครับ